หมดแล้ว สวัสดีจ้า มากินข้าวเที่ยงนำกัน ได้หยังกินน้อพี่น้องเอ้ย อืม มันร้อนเกินไปหรือเปล่า มันส่ำแม่นีตัดว่าหั้น จะทานเนาะพี่น้องว่าวะ จริงเขาให้กินจืดๆอะพี่น้อง มาเนี่ย บ่ให้กินเผ็ดเลยบ่ให้แตะเลยเพราะว่าเป็น กรดไหลย้อนรักษาบักโดน ให้กินแต่ผักกินหยังซี้นะพี่น้อง จืดๆอะ แซ่บอยู่เดะ สงสัยหิวนั่นแหละ มีเห็ดด้วย ข้าวแลงก็มีเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวกับ ปิ้งตับไก่ อืมแซ่บเลยพี่น้อง แซ่บจนว่าบ่ออกอะนะ <laughs> เนาะพี่น้อง อืม <coughs> มีเวลาก็จะเฮ็ด เฮ็ดไว้จักสิบแล้วก็ออกซุมื้อเนาะพี่น้องบ่ต้องไปคิดยาก นี่เนาะ อืม เลยสิติดคอตายเนาะพี่น้อง <laughs> ว่าไปเลยสิติดคอตาย บางเทื่อก็บ่ได้อยากหรอกพี่น้องแต่ว่าถึงเวลาเรากินถ้าบ่มีลูกค้าก็คือกินไว้เลยเนาะ ถึงว่าลูกค้ามาก็คือพร้อมเลย อือฮึ แม่นี่มาเฮ็ดงานมื้อเช้า เห็นเขาเจ้ากลับบ้านกันก็โอ้ เป็นดีใจจังเลยดอกพี่น้อง ก็เรียกมากันไหมนี่ ไม่ต้องจะได้กลับบ้านมา ขอบคุณคนที่มาติดตามนะพี่น้องเด้อพี่น้องช่วยกันดันให้แม่ณีแน่ อยากคนติดตามฝากในด้วยจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แม่ณีนำ เขาเบิดกล้องอยู่เลยนะพี่น้อง โอ้ยเจ้าของ อือหือนี่เจ้าของหลาย คลิปนี้มากินข้าวกันเด้อจ้า อือหือ อิ่มพอดีเลย หนังมันยังวะหนังยังใหม่มึงพี่น้องมึงเงยไหมนี่ คลิปนี้ฝากไว้จะคลิปนี้นะพี่น้องเด้อ ฝากช่องแม่ณีในเด้อจ้าขอบคุณหลายๆสำหรับคนมากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็มีเด้อจ้า บ๊ายบายเลิฟๆสวัสดีจ้า